สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แอมไทยมาร์เก็ตนะคะ จะมาชวนเพื่อนๆทำตำมั่วมาม่าค่ะ วันนี้นะคะ เอ๋ได้มาม่าเกาหลีมาค่ะ พอดีมีพี่เขาให้มาชิม แต่ว่าเขาบอกว่ามันเผ็ดมาก เราไม่อยากกินแบบ ยังไงอะ คือเราได้มาสองกล่อง กล่องหนึ่งเนี่ยชิมไปแล้ว รู้แล้วว่ามันเผ็ด กล่องนี้เราก็เลยจะเอามาปรับเป็นอย่างอื่นที่เราสามารถกินได้นะคะ ก็เลยจะเอามาทำเป็นตำมั่วมาม่านะคะ วันนี้ใช้น้ำปลาร้าแซ่บไหมสูตรแซ่บทุกเมนูนะคะ แล้วก็มีกุ้งกับปลาหมึก เหลือจากเมื่อวาน วันนี้มีมะเขือเทศแล้วนะคะ แต่ไม่มีมะนาว ก็เลยจะใช้น้ำมะขามแทนมะนาวนะคะ อารมณ์คิดถึงส้มตำเวลาอยู่ท้องไร่ท้องนาค่ะ ไม่มีมีดเนาะ เราก็ใส่มะเขือเทศทั้งลูก แล้วก็ใช้สากยียีมะเขือเทศให้แตกนะคะ ปกติแล้วเราจะพยายามเลี่ยงผงชูรสนะคะ วันนี้ใช้น้ำตาลนะคะ เพราะว่าเราเชื่อว่าผงชูรสมันมีอยู่ในน้ำปลาร้าอยู่แล้วนะคะ แซ่บไหมแซ่บทุกเมนูค่ะ แล้วก็น้ำมะขามนะคะ อย่างที่บอกไม่มีมะนาว ลืมวันนี้มีมะเขือเปราะนะคะ เราใส่มะเขือเปราะลงไปในส้มตำด้วย เพิ่มสีสันให้มันมีสีเขียวบ้าง สีแดงบ้าง มันจะได้ดูน่าทานนะคะ เดี๋ยวคนส่วนผสมให้เข้ากันก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยใส่เส้นมะละกอค่ะ หลังจากที่เราชิมรสชาติได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะใส่เนื้อสัตว์นะคะ ซึ่งวันนี้เรามีกุ้งกับปลาหมึก แล้วก็ เส้นมาม่าที่ลวกไว้แล้วนะคะ คนผสมให้เข้ากันนะคะ ตำมั่วมาม่าของเราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ วันนี้นะคะ เอมีไส้กรอกวุ้นเส้นที่ทำไว้ด้วย แล้วก็มีหมูกรอบด้วยนะคะ ก็เลยจะเอามาทานแกล้มกันค่ะ ตำมั่วมาม่ายั่วๆมาแล้วจ้า มาทานตำมั่วด้วยกันนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นไอเดียให้กับเพื่อนๆได้บ้างนะคะ บางทีเราไม่มีเส้นขนมจีน เราก็สามารถใช้เส้นอื่นๆแทนได้นะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาชมนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย